สวัสดีค่ะ มาเจอกับครูคิมอีกแล้วในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังพูดถึงหน่วยเดิมนะคะ ก็คือหน่วยร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ในคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูคิมพูดถึงอวัยวะภายนอกนะคะ โดยคุณครูคิมบอกว่าหน้าที่ของอวัยวะภายนอกเนี่ยมีอะไรบ้าง วันนี้เรามาทวนกันหน่อยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มือมีหน้าที่ไว้ช่วยหยิบจับสิ่งของ ตามีหน้าที่เอาไว้ดู หูมีหน้าที่เอาไว้ฟัง ปากมีหน้าที่เอาไว้รับประทานอาหาร หรือแม้กระทั่งขามีหน้าที่เอาไว้เดินหรือพาเราเคลื่อนไหวนั่นเองค่ะ ส่วนเพิ่มเติมก็คืออวัยวะภายในนะคะ คุณครูคิมก็พูดถึงอวัยวะที่นักเรียนควรจะรู้จัก เช่น สมองมีหน้าที่เอาไว้สั่งการและก็ควบคุมรวมทั้งรับรู้สิ่งต่างๆค่ะ หัวใจมีหน้าที่ช่วยในการสูบฉีดเลือดให้กับร่างกาย กระเพาะอาหารมีหน้าที่ช่วยปล่อยน้ำย่อยแล้วก็ย่อยอาหาร ลำไส้เล็กมีหน้าที่ดูดซึมอาหารและลำไส้ใหญ่มีหน้าที่ขับกากอาหารที่ไม่ใช้ออกไป เป็นยังไงล่ะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูคิมนะคะ ก็จะมาพูดถึงความสัมพันธ์ของอวัยวะต่างๆในร่างกายในระหว่างเราทำกิจกรรมค่ะ พูดง่ายๆก็คือว่าไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมใดก็ตาม เราไม่จำเป็นต้องใช้อวัยวะเดียวในการทำกิจกรรมนั้นๆนะคะ ยกตัวอย่างนะคะอ่ะอย่างภาพนี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าเด็กคนนี้กำลังรับประทานอาหารอยู่ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าระหว่างที่เขารับประทานอาหารเนี่ย เขาก็ไม่ได้ใช้ปากอย่างเดียวนะ เขาก็ยังใช้มือในการหยิบจับช้อนส้อมเพื่อตักอาหารเข้าปาก แถมบางครั้งเวลาเรารับประทานอาหารอร่อยๆ เราก็จะต้องใช้จมูกสูดกลิ่นอาหารเหล่านั้น หรือแม้กระทั่งเวลาเราตักอาหารเข้าปาก เราก็ต้องมองไปที่อาหารเพื่อไม่ให้มันตกหล่น เห็นไหมคะว่าแค่กิจกรรมการรับประทานอาหารกิจกรรมเดียว เราใช้ทั้งมือ ปาก ตา หรือบางครั้งใช้จมูก เห็นไหมคะ สี่อวัยวะด้วยกันค่ะ อ่ะ มาดูภาพถัดมานะคะ นักเรียนสังเกตเห็นว่าเด็กคนนี้กำลังอ่านหนังสืออย่างตั้งใจเลยล่ะค่ะ ในการอ่านหนังสือนะคะ เราอยากจะสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ หรือว่าเราใช้ตาอย่างเดียว จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ใช้อวัยวะมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือ มือค่ะ เราใช้มือในการเปิดหน้าสมุดหรือหน้าหนังสือที่เรากำลังอ่าน ใช้ตาอ่านหนังสือหรือบางครั้งเนี่ยเรายังอ่านไม่คล่องเราก็ออกเสียงออกมา เห็นไหมคะ แค่กิจกรรมการอ่านหนังสือ เราก็ใช้ทั้งตา ปาก และมือ สาม อวัยวะด้วยกันค่ะ มาดูภาพถัดมานะคะ ก็คือเด็กชายคนนี้ โอ้โห ยิ้มแย้มแจ่มใส กำลังคุยโทรศัพท์ค่ะ อ่ะ เด็กคนนี้กำลังคุยโทรศัพท์ใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่าเขาใช้แต่หูอย่างเดียวหรือเปล่านะ อ่ะ ดูนะคะ เด็กในคนนี้นะคะกำลังใช้มือจับโทรศัพท์ และใช้หูในการฟังปลายสายค่ะ ว่าเขากำลังคุยอะไรกันอยู่ และก็ใช้ปากในการตอบค่ะ เห็นไหมคะว่าเด็กคนนี้นะคะ ใช้ไปถึง สาม อวัยวะด้วยกันค่ะ มือ หู ปาก อ่ะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกนะคะ เช่น อืม อ๋อ ฟังเพลง อ่า บางทีเราฟังเพลงเราอยากจะเต้นตามใช่ไหมคะ เราก็ใช้หูฟังเพลงแต่ขาเราแขนเรามือแล้วก็ขยับไปด้วย เห็นไหมล่ะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะปฏิบัติหรือทำกิจกรรมอะไรก็ตาม ไม่จำเป็นต้องใช้อวัยวะเพียงหนึ่งอวัยวะเท่านั้นนะคะ เราสามารถใช้อวัยวะในร่างกายได้หลายอย่างพร้อมๆกันค่ะ นั่นแหละคือความสัมพันธ์ของอวัยวะต่างๆภายในร่างกายของเราค่ะ อ๋อ นักเรียนเคยสังเกตเห็นไหมคะว่า นักยิมนาสติกหรือนักกายกรรมที่เวลาเขาจะเดินบนที่แคบๆทางแคบๆ เขาก็ต้องใช้มือช่วยในการทรงตัวแล้วก็ขาก้าวเดินไปด้วยนะคะ
สำหรับกิจกรรมวันนี้ที่คุณครูจะให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ ก็คือคุณครูคิมมีคำถามว่าให้นักเรียนตอบว่ากิจกรรมใดที่ใช้อวัยวะมากกว่าสองชนิดขึ้นไปค่ะ
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยค่ะ แม้กระทั่งนักเรียนเนี่ยกำลังเล่นเกมอยู่ที่บ้าน เวลาเล่นเกมเนี่ยมือเนี่ยเราก็ต้องจับ คีย์บอร์ดไปด้วยใช่ไหมคะ และตาเราก็ต้องมองไปที่คอมพิวเตอร์ หรือหน้าจอถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่ยากสำหรับเด็กๆนะคะ เอาละค่ะ เราไปลงมือทำกันเลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ครูคิมต้องไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย